สวัสดีวันนี้เปิดภาพมากับผักตำลึง มนเชื่อว่าหลายๆคนรู้จักเคยเห็นและที่บ้านมีเกาะอยู่ข้างรั้ว รู้หรือไม่ว่าผักตำลึงสามารถช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ยอดเยี่ยม ช่วยลดไขมันส่วนเกินของร่างกาย ช่วยบำรุงเลือด และยังมีสรรพคุณดีๆต่อร่างกายอีกมากมายที่หลายๆคนยังรู้และคาดไม่ถึง มนบอกเลยว่าฟังคลิปมนให้จบไปหามาทำกินทำทานสุขภาพดีแค่กินทุกวัน
ก่อนชมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
และในส่วนของผักตำลึงที่เราจะนำมาต้มทำชา เพื่อทานลดน้ำตาลเบาหวานความดันไขมันส่วนเกิน และเป็นยาระบายอ่อนๆช่วยบำรุงเลือดได้ดี คือส่วนยอดและส่วนใบ เน้นว่าเป็นส่วนยอดและใบที่มีความอ่อน สะอาดแข็งแรงไม่มีโรคและไม่มีแมลงรบกวน และเมื่อได้ผักตำลึงในส่วนที่เราต้องการส่วนยอดและส่วนใบอ่อนๆทำการล้างทำความสะอาดให้สะอาด และเมื่อส่วนของยอดและใบที่เราทำการจัดเตรียมไว้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อมาเราก็ทำการเตรียมน้ำสำหรับทำชาค่ะ ใช้ภาชนะที่เป็นหม้อปกติที่มีที่บ้านได้เลย และทำการใส่น้ำเติมลงไปประมาณ หนึ่งถึงสอง แก้ว ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของปริมาณตำลึงที่เราเตรียมไว้ได้เลย เปิดไฟกลางต้มจนกระทั่งน้ำเดือดเน้นว่าควรจะให้น้ำเดือดก่อนถึงจะใส่ผักตำลึง ใส่ผักตำลึงลงไปและคนให้ทั่ว ทำตามในภาพในคลิปได้เลยนะคะ ใส่ตำลึงลงไปและทำการคนพลิกให้ทั่ว เพื่อที่น้ำและผักจะได้เข้ากันเป็นเนื้อเดียว ผักจะได้สุกไม่หมาดไม่ลาดไฟ แนะนำให้คนไปคนมาพลิกไปพลิกมาแบบนี้สักครู่นะคะ ดูสีของผักเมื่อเริ่มสุกและดูว่าสุกเสมอกันแล้ว เราทำการปิดเตาได้เลย ไม่ต้องรอจนกระทั่งสีของผักตำลึงออกสีน้ำตาล เป็นสีเขียวๆสดๆแบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ ทำการปิดฝาหม้อและปิดเตาได้เลย พักทิ้งอุ่นๆกรองแยกระหว่างน้ำชาและใบตำลึงได้เลย และอย่าเพิ่งปิดหนีกันฟังวิธีการกินการทานท้ายคลิป และเมื่อน้ำชาใบตำลึงเริ่มอุ่นแล้วค่ะ มันทำการกรอง แนะนำวิธีการกินการทานกันเลย น้ำชาค่ะ แนะนำให้ทานในช่วงเวลาอุ่นๆดี ทานก่อนอาหารเช้า ก่อนอาหารเย็นประมาณ ห้าถึงสิบห้า นาที ปริมาณการกินการทาน หนึ่ง แก้วกาแฟประมาณนี้โดยประมาณค่ะ ไม่แนะนำให้ทำเพื่อทานหลายๆวัน ให้ทำแล้วทานวันต่อวันหรือมื้อต่อมื้อเท่านั้น เพราะคุณค่าทางอาหารจะอยู่ในความสดใหม่ของผักที่เราเก็บมาค่ะ สามารถที่จะทานนี้นะคะ ร่วม กับน้ำผึ้งได้นะ ถ้าใครหลายๆคนที่อยากจะใส่เพื่อเพิ่มสรรพคุณทางยา แต่ใครที่มีอาการของโรคเบาหวานค่ะ พยายามใส่ให้น้อยลง สำหรับนี่น้ำผึ้งหลายคนถามมนมานะว่าในเมื่อเราเป็นเบาหวานทำไมค่ะจะทานสูตรเพื่อลดน้ำตาลลดเบาหวาน ทำไมยังใส่น้ำผึ้ง เผื่อบางคนไม่ชอบรสชาติของน้ำผัก เติมนิดหน่อยปริมาณไม่ได้มากมายเกินกว่าที่ร่างกายนำไปใช้ได้ มนแนะนำว่าใส่ได้ค่ะ และทำการกินการทานช่วงอุ่นๆนี้กำลังอุ่นเลยนะคะ รสชาติก็หอมใบตำลึงค่ะ แล้วก็นี่นะ ถ้าใครอยากเพิ่มความหอมหน่อยมนแนะนำให้ใส่ใบเตยได้นะ เพื่อที่จะได้ อ่า ไม่ทำให้รสชาติของใบตำลึงหายไป แล้วก็เพิ่มเพิ่มสรรพคุณทางยาด้วย ส่วนใครที่อยากจะเพิ่มความหวานในแบบที่ถ้ามีหญ้าหวานก็เพิ่มเข้าไปได้ แต่ถ้าใครไม่มีอยากจะเพิ่มสรรพคุณทางยาด้วยน้ำผึ้งก็แนะนำเลยค่ะ มันบอกเลยว่าสูตรนี้ดีมีประโยชน์สำหรับคนที่เป็นเบาหวานจริงๆนะ ทานง่ายค่ะ หลายๆคนที่ไม่ชอบทานน้ำสมุนไพรมนแนะนำเลยว่าสูตรนี้ทำกินทำทานได้ ส่วนผักตำลึงที่เราลวกไว้แล้วเรียบร้อย มนแนะนำให้ทานได้เลย ทานเป็นผักเคียง ทานเล่น ทานต่อมื้อ ถ้าทานตัวผักตัวใบด้วยไม่ไม่ไหว คือทานเป็นประจำมันจะเอียน ฉะนั้นเราก็กินบ้างไม่กินบ้างได้นะคะ แต่ว่าทานกับน้ำพริกตัวนี้อร่อยมาก มันบอกเลย หลายๆคนสูตรนี้อยากแนะนำให้ไปทำกินทำทานกัน เพราะเป็นสูตรง่ายๆใกล้ๆตัวค่ะ อร่อยทานง่ายนะคะ หวานอ่ะ เพราะผักสด และท้ายคลิปนี้ถ้าใครที่เห็นว่าคลิปของมันมีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกันเยอะๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและสาระดีๆของมนค่ะ มนคิดว่าสาระดีๆกับผักใกล้ๆตัวจะมีประโยชน์สำหรับหลายคนที่มองหาทางเลือกของสมุนไพรสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ